เอาล่ะครับทุกคนก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะเอาวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่นตัวละครโคโนฮามารุกันนะ แต่ว่าเป็นโคโนฮามารุในภาคโบรุโตะนะครับผมก็อ่าอย่างที่เห็นได้ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยทำตัวภาคโบรุโตะเลยเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวละครมาให้ทำนะ แล้วก็อ่ามันก็เพิ่งมีมาประมาณ สองสาม ตัวนี่แหละนะ เดี๋ยวผมเนี่ยวันนี้ผมจะไปทำอ่า ตัวละครนี้นะครับก็คือโคโนฮามารุก็คืออาจารย์โคโนฮามารุนั่นแหละนะครับผมแต่ว่ามาในภาคโบรุโตะเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับกับตัวละครนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมจะขอเข้าไปนะครับ แล้วก็อ่าจัดทีมก่อนนะจัดทีมจัดทีมถ้าทีมทีมของผมเนี่ยผมจริงๆผมอยากจะใช้เป็นอ่าแบบนี้จังเลย นะครับอ่าโคโนฮามารุนะแล้วก็มินาโตะคาเซนะครับแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยอยากจะเอาเป็นชิซุยไปนะครับอ่าประมาณนี้คิดว่าเพื่อนคิดว่าไงผมว่าได้อยู่นะเนาะโคโนฮามารุเป็นล้างนะแล้วก็มินาโตะเนี่ยเราไปเล่นเป็นตัวแข็งแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยเอาเป็นชิซุยนะครับตัวที่พริ้วที่สุดในเกมละมั้งนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราผมก็จะเป็นทีมนี้แหละนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับรอบแรกมาดูกันว่าตัวที่ผมไม่ค่อยได้จับเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ โอ้ยเจออ่าโอโลนะครับโอโลเจอซากุระเจอคาคาชิอ่า จึ๊บจึ๊บอ่าอันนี้ก็ยังไม่ได้วอร์มเลยนะครับเนี่ยมาถึงก็อัดวิดีโอเลยนะอัดวิดีโอเลยอ่าด่านห้องน้ำด้วยนะครับ นี่เนี่ยโดนนะครับอ่ะ บึ้มเอ้ยเอ้ย เอาละ เอ้ยโดนวะโดนวะอ่า นี่แน่นะครับผมโดนเรานะ สามหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหนึ่งสองสาม โอ้โห บึ้มเอาเอาเหยียบกล้วยมันเหยียบกล้วยเรา บึ้ม นี่แน่นะครับผมมานี่ แล้วก็อ่านี่แน่นะครับผมอ่าก็เวลาอ่าโคโนฮามายุอ่า <laughs> ผมพูดผิดนะไอโคโนฮามารุเนี่ยมันยังไม่ใช่ต้นไม้นะมันจะสามารถเรียกลิงมาเป็นกระบองได้นะครับผม โอเคนะครับผมจะประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีด damage เลยนะ นี่นะกระสุนวงจักรแรงนะบอกก่อน นี่เนี่ยสามลูกเลยนะครับ โอเค โอ้โห เอาเอ้ยมาเหยียบกล้วยผมว่ะเมื่อกี้เนี่ย อืม นี่นะ โอเค อ่า นะครับ จับไป เรียบร้อยนะครับผม เวลาจับเสร็จปุ๊บมันจะแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ มีการห้ามใช้ skill ไหน skill หนึ่งนี่แหละนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ น่าจะ skill สองป่ะ นี่เนี่ยโดน โดนนะครับ โดนนะครับ อืม รู้สึก เอ้า โอ้โห เมื่อกี้มันไปเรียกกระบองมาเฉยเลยนะครับ ผมจะกดท่อนไม้นะ มือเร็วเกินไปไง เมื่อกี้เนี่ย เออไม่นะ ไม่นะ เอ้ยชุบ บึ้ม บึ้มนะครับ นี่เนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ เรียบร้อยแล้วทุกคนไม่รอดแล้วนะครับ โอ้โห เสียดายมากเลยนะฮะ บึ้ม โดนคาคาชิ ulti นะ ถ้าเขาไม่มี ulti ผมคิดว่าผมน่าจะได้สวนอยู่นะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไอ้มันเหยียด ไอ้ลิงผมมันกวนตีนมากเลยนะเมื่อกี้นะ คาคาชิยืนอยู่มันก็ไปปากล้วยใส่นะครับ ล้มเฉยเลย ลิง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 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 เอ้ยซึบ อืม นี่เนี่ย โดนเรา โดนเราหน่อยเป็นไงนะครับผม หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ลิงเรามันกวนตีนมากเลยนะ ผม ไอ้รอบ รอบ รอบเนี้ยนะครับ อยู่ๆมันก็ไปปากล้วยใส่คนอื่นนะ <laughs> อีกฝั่งตรงข้ามมันโดน อ่า มันเดินเหยียบกล้วยผมบ่อยมากเลย <laughs> โอเคนะครับ ไปก็ไปอีกรอบนึงนะ โอเค มาแล้ว แล้วมันจะเจอซาสึเกะนะครับ ซาสึเกะแล้วโจจูโร่แล้วก็อานารุโตะนะ นารุโตะมากับ skill ล้างว่ะ อ่ะ รอบนี้ อือฮึ มามามา เรามาเล่นกันนะครับ เซนโตไคชิ บึ้ม โอ้ ผมไม่น่าเลย ไม่น่ารีบใช้เลยนะ บึ้ม อืม อืม อ่า อ่า ตีได้ไหม ตีได้ ไม่ได้ นี่แน่ อืม บึ้ม อ่ะหนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยกล้วยปะ บุ้ม เอ้ยโอ้โหมันจับผมได้ว่ะทุกคนตายแล้วคราวนี้ไม่น่ารอดนะเหยียบกล้วยเอ้ยเดี๋ยวมันก็เหยียบกล้วยมันก็เหยียบกล้วยผม นี่แน่ฮะ ซึบ นี่เนี่ยตายไปซะนะฮะโอ้โหเมื่อกี้ผมก็แม่พลาดนะโดนอันติเขาเฉยเลยนะครับผมเสียดายมากเลยนะครับ บุ้มเลือดเราเกือบเลือดเราหายหมดหลอดเลยนะเกือบตายนะ <laughs> หายหมดเลยนะ นะไม่เหลือแล้วคราวนี้มาโจโจโร่นะครับ อืมเราต้องห้ามโดนนะถ้าเราไม่โดน skill เขานะผมคิดว่าไม่น่าจะโดนหรอกมั้งถ้าไม่โดนก็เล่นได้หมดเล่นได้ยาวเลยอะ บึ้มโอ้โหแบบนี้แหละแบบนี้แหละซวยแล้วไง บึ้ม โอ้โห อ๋อไม่นะทำไมกระสุนลงจากผมมันดันไปนู่นเลยอะนะครับแล้วผมก็ไปอยู่ด้านบนแล้วผมก็กดสารอัญเชิญไม่ได้อยู่กลางแมปด้วยโอ้โหเสียดายมากเลยนะครับรอบนี้เนี่ย นะโอ้โห กระสุนลงจากผมเนี่ยเล่นผมละนะครับบึ้มอืมนี่มันต้องแบบนี้ บึ้ม นี่นะ อ่ะเห็นปะมาอีกแล้ว อ่ะโอเคดียังได้นะ อืม โอเคมา ขอหน่อย รอบนี้ขอเอาคืนนะเมื่อกี้ นี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะหนึ่งปึ๊บปึ๊บแล้วก็สไลด์นะครับสองสามสี่ห้า บึ้ม หนึ่งสองโอเคนะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วคราวนี้ต่อไปก็จะเป็นนารูโตะเนาะนารูโตะมากับไอ้ skill นี้ด้วยนะครับล้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเล่นได้ไหม ผมจะทำแบบนี้ไปเลยทุกคน บึ้มนี่ไงล่ะมันต้องเจอแบบนี้นะครับผม อืมบังบังอาจมาจัดการโคโนฮามารุเรานะอ้าวเวรกรรมละ โอ้โหเรียบร้อยโดนล้าง ไม่น่าเลย เอ้ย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  นี่เนี่ยโดนแล้วผม บุ้ม บุ้มบุ้ม นี่นะ นี่นี่นะ บึ้ม อือ เรียบร้อยนะครับโอ้มินาโตะเรามันหล่อเท่ทุกร่างจริงๆเลยนะเนี่ยโอเคไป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 กันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเปลี่ยนตัวดีปะผมว่าผมไม่เปลี่ยนหรอกผมเอาทีมนี้แหละมัน work อยู่แล้วนะแต่ว่าโคโนฮามารุเนี่ยมันพลาดเสียเมื่อกี้เนี่ยนะครับอยู่ผมเซ็งตรงที่ว่ามันไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอกระสุนวงจักรมันสไลด์ไปนู่นน่ะนะครับโอ้ยทุกคนนั้นเขามาแบบนี้เหรอเอา skill โกรธมานะครับเหมือนเขาโกรธเราแน่เลย รอบนี้เขาต้องโกรธเราแน่เลยนะ มาเบอร์ไอ้ อ้าวเวียนละ นี่ นี่ อ๋อไม่นะ อ่าเรียบร้อย แล้วก็แบบนี้ แล้วก็รีด damage แบบนี้เลยนะครับ บุ้ม จุ๊บ ทันปะทันปะผมว่าทันว่ะ อ่าฮะเรียบร้อย บึ้ม ผมเมื่อกี้ผมหันไปพอดีนะ หันไปแล้วก็ ulti เลยนะครับจัดการได้จัดการเลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกาละปะ อ่ากาละมากับ skill พายุเขียวนะครับ เดี๋ยวต้องระวังนะ ผม เอ้าทำอะไรของเขาอะ แล้วผมก็โดนตีด้วยนะ เออแล้วเขาเป็นอะไรอะเขาเหมือนแบบบอทเล่นเลยเหมือนไม่ใช่คนเล่นเลยนะ เฮ้ยจุ๊บอ้าวแล้วผมเป็นอะไรเนี่ย นี่นะ อือหือ ซึบซึบซึบ นี่นะ นี่นะ บึ้มโอ้โหเรียบร้อยนะโดนทีก็แรงเหมือนกันนะไอ้ skill หนึ่งเราเนี่ยนะครับ ทำไปเล่นไปนะคราวนี้ก็มาโอเปโตะสุดท้ายแหละ ผมจะอ่า warp ไปฝั่งนั้น นี่เนี่ยไปอยู่ข้างหลังนะครับ บึ้ม รู้สึกโอเคเรียบร้อยละอย่างนี้นะครับ ไม่น่ารอดละหนึ่งสองสามสี่ ห้า บึ้ม บึ้มนะครับ อ่า ulti เลยขอจบแบบสวยๆนะครับ บึ้ม เรียบร้อยนะ โดนเราไปอีกหนึ่งนะครับผมคราวนี้ อันนี้มันเหมือนเขาเล่นแปลกๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยบอทหรือเปล่านะ มันเล่นแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมันแบบปล่อยบอทเล่นอ่ะเออมันเหมือนไม่ใช่คนเล่นอ่ะนะครับผมเมื่อกี้ผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้ยทำไมเขาทำแบบนั้นทำแบบนี้ปกติถ้าเป็นคนเล่นไม่น่าใช่นะ อืมคราวนี้ไอ้ซากุระซาสึเกะ อ่ะตัวแข็งโอเคมาโดนเราล้างนะ เดี๋ยวโดนแน่นะครับตัวแข็งสายฟ้าแล้วก็พายุเนาะคราวนี้เนี่ยไอ้ จริงๆซากุระมันตัวมันเนี่ยมันน่ารำคาญตรงที่ว่าตรงเราพลาดเราไม่มีท่อนไม้นะ มันต่อยแรงนะครับถ้าถ้าโดนมันโดนเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนโดนเล่นก่อนเนี่ย โดนเล่นก่อนเลยเนี่ยเนี่ย อืมแต่เราก็ไม่เหมือนกันอะแต่เราก็เหมือนกันอะ โอ้โหลิงปลาลิงปลาดักไอ้นี่ดักเกือบดักคอมโบผมไหมล่ะ รู้สึก อือเรียบร้อยเลยคราวนี้แหละเราไม่มีท่อนไม้แหละเราดูนะมันมันเล่นแบบโอ้โหแรงมากอะมันต่อยแรงอะ เออ เรียบร้อยเลย เฮ้ย โอ้เรียบร้อยเลยนะครับรอบนี้โคโนฮะมารุไม่ได้เล่นเลยอะโดนสัญเชิญนะเออเสียดายมาก โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่าอย่างน้อยก็อ่าให้เขาไปก่อนตัวหนึ่งนะฮะรอบนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราเอาใหม่นะครับโอ้เสียดายมากเลยไม่ได้เล่นเลยนะครับ พลาดตรงสัญเชิญแล้วเป็นซากุระด้วยไงคือถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะมัน damage มันไม่ค่อยแรงขนาดซากุระ นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยขอหน่อยขอหน่อยจัดการโคโนฮามารุเราหรอนี่ขอหน่อยนะอันนี้เราต้องแบบ อ่า ต้องเล่นแบบนี้ บึ้มบึ้ม บึ้ม นี่ โอ้โหแล้วไม่โดนอ่ะ ตีไอ้ลิง น่าโมโหใช่ไหมเลย นี่ที่ผมโมโหลิงมากเลยนะ บึ้มบึ้ม นี่ไงล่ะเจอแล้ว ผมบอกแล้วว่า มินาโตะผมไม่ธรรมดานะครับ บึ้มโอ้บึ้ม นี่นะ นี่นะนี่นะ นี่แน่นี่แน่โดนผมแล้วเป็นไงล่ะ โดนผมบ้างดิ โดนบ้างดิ โดนบ้างดิ นี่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 บังอาจนะฮะผมเนี่ยร้อนแล้วนะคราวนี้ ผมร้อนนะมันบังอาจมาจัดการไอ้นี่ผมนะครับ นี่นะ อาจมาจัดการโคโนฮามารุผมนะครับ บึ้ม อือ นี่นะ นี่ บึ้มบึ้ม บึ้มอืม นี่นะ โดนผมแล้ว กระสุนลงจากอัดหน้าไปเลยนะเออ จริงๆนะผมโหจริงนะใครมาฆ่าโคโนฮามารุผมเนี่ยผมแบบไม่ยอมอ่ะยอมไม่ได้นะครับ ยอมไม่ได้นะ แล้วพอเขาฆ่าโคโนฮามารุเราได้เขาเยาะเย้ยเราด้วยโดยการกดสติกเกอร์หัวเราะนะครับแม่ใครมันจะไปยอมนะอุตส่าห์จะมาโชว์โคโนฮามารุนะครับโอเคไปกันต่อนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้อดเลยอ่ะอดเลยนะไม่เป็นไรนะ เฮ้ยเจอดารุอิว่ะดารุอินี่ก็เป็นโบรุโตะเหมือนกันนะ อ่าดารุอิร่างนี้ก็จะเป็นภาคโบรุโตะแล้วก็ซาสึเกะซากุระอยู่ตอนสุดท้ายโอเคนะเดี๋ยวจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เอาเหมือนรอบเมื่อกี้แหละ อืม
望むところだ。かかってこい。
โอ้เรื่องดูดูดูดะ เซนโตไคชิ นี่ไงล่ะอยู่ฝั่งนี้จ้า อุ๊ยต้องใช้นะครับไม่งั้นโดน อ่าเขาเล่นใส่สารเชิญเรา โอเคคราวนี้ก็แล้วคืออะไรแล้วคืออะไรก่อนนะครับ <laughs> ลิงเราไม่ทำดีว่ะ ลิงเรามาทำดีทุกคนเมื่อกี้เนี่ยไอ้ดารุอิวิ่งหนีมันโยนกล้วยใส่เฉยเลยนะครับโอเค ปั่นประสาทมากเลยลิงเลย หลายรอบแล้วเออหลายรอบแล้วลิงอ่ะ อืม อ่าฮะเรียบร้อย นี่แน่ นี่อ่ะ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  อ่ะ บุ้มนะครับ นี่นะ อ่ะนะ ซึบ นี่แน่ไม่ทันหรอก นี่แน่ บึ้ม เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นซากุระปะโอเค ซากุระ ซากุระเทนเซ่ อ่าฮะ เรียบร้อยแล้วโดนเรา นี่แน่ หนึ่งสองปาระเบิดมาเลย นั่นแหละนะครับ เฮ้ยจุ๊บ อ่ามาดิ อยู่ฝั่งนี้ อ่าฮะเรียบร้อย จับอะไรครับจับอะไรครับฮะ นี่นะ เรียบร้อยอ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> โดนเราไปนะโดนเราไปสามรอบเลยเอ้ยสามตัวเลยนะโอเคมาเดี๋ยวก็อ่ารอบนี้ก็ขอเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะสำหรับอ่าวิดีโอของโคโนฮามารุนะครับอาจจะได้เห็น gameplay ดีๆหลายรอบเลยเนาะโอเคไปกันต่อนะครับผมในรอบสุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้มินาโตะนะครับมินาโตะอ่าอิทาจิแล้วก็ซากุระโอเค มินาโตะมากับอ่า ตัวแข็ง ด่านห้องน้ำอีกแล้ว อ้าว แบบนี้ก็สวยสิครับซุบซุบซุบ โอ้ยซุบเอ้ยซุบโอ้โหกดไม่ทัน กดสารเชิญไม่ทันเมื่อกี้นะผมกดสารเชิญทันนะ มันจะเป็นอะไรที่ โอ พี มาก อ่ะเรียบร้อยแล้วคราวนี้ อืม ผมท้อมากเลย อ่าฮะ โอ้โห เฮ้ย เอ้ยทันว่ะทันว่ะ นี่แน่ขอตีหัวหน่อยนะครับผมโดนไปดิ เขาสารเชิญเขาหมดไปแล้วสองตัวปะ อ่าอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่นะครับ ผมมาอยู่นี่นะผมมาอยู่นี่ไม่ได้อยู่นั่น โอเค ซันโตคุรินี่แหละขอหน่อยเถอะนะครับไม่ปล่อยให้รอดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ปล่อยให้รอดเลย นี่แน่ บึ้มอ่าเรียบร้อยอ่ะต่อไปก็ซากุระแหละซากุระตัวแข็งเอ้ยสายฟ้าโอเคตัวแข็งมาใช้ไปกับมินาโตะแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนะครับ หลบมาแล้วก็ skill นะครับผมอ่ารอจังหวะแบบสารเชิญเขาใกล้หมดนะแล้วก็เราหลบมาเพื่อที่จะไม่โดนสารเชิญเขาเนาะ หนึ่งสองสาม นี่แหละ อือหือ บึ้ม ซึบดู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  ไอ้ซึบ ไม่โดนทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นั่นไง แล้วก็ยืนแอคด้วยนะน่ะอ้าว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 
今のうちに
ถามจริงเถอะ ฮัลโหล อันนี้คือ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะทุกคนนะอันนี้จริงจังนะเนี่ย นี่นะ นี่แน่เรียบร้อยนะโอเคทุกคนนะเกือบสวยแล้วถ้าเราไม่ติพลาดนะอ่าก็โคโนฮามารุนะครับมันก็จะประมาณนี้นะก็คือตัวมันเนี่ยยังเป็นตัวที่เล่นได้ดีนะแล้วก็ skill มันแรงด้วยถ้าเรามี gameplay แล้วฝึกตัวมันจนคล่องเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ก็ใช้งานได้ดีนะครับถ้าใครมีแล้วก็อยากเอามาฝึกก็เอามาฝึกได้นะก็ยังเป็นตัวที่เล่นได้อยู่นะครับยังไงก็ลองดันดูนะผมก็มาเล่นให้ดูแล้วครับวันนี้ก็จะประมาณ สี่ห้ารอบนะก็อาจจะเห็นบางทีโคโนฮามารุตายบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยบางทีมันก็มีพลาดกันได้นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็อาจต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับจะเป็นวิดีโออะไรเนี่ยผมฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอของผมนะก็อ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม